รายการอยากอร่อยต้องรู้กับสถาบันอาหารตอนล้างเพื่อปลอดภัย อาหารอร่อยๆหลายชนิดหลากเมนูที่พวกเราชื่นชอบกันถ้าได้วัตถุดิบสดๆใหม่ๆนำมาปรุงจะทำให้อาหารเมนูนั้นยิ่งเพิ่มความอร่อยขึ้นมาอีกหลายเท่า และด้วยความต้องการที่จะรับประทานอาหารสดๆโดยเฉพาะอาหารทะเลกุ้งหมึกปลาแต่อยู่ห่างไกลจากแหล่งวัตถุดิบจึงมีวิธีการถนอมอาหารให้สดอยู่ได้นานสามารถเก็บได้นานเป็นเดือนๆและขนส่งไปยังพื้นที่ห่างไกลได้ก็คือการแช่แข็งอาหารภาษาฝรั่งเรียกว่า frozen foods ครับชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าคือการเอาอาหารมาเก็บรักษาด้วยวิธีการแช่แข็งวิธีการคือนำอาหารมาผ่านความเย็นด้วยอุณหภูมิต่ำกว่าจุดเยือกแข็งอย่างรวดเร็วและบรรจุหีบห่อไว้ที่อุณหภูมิลบสิบแปดองศาเซลเซียสหรือต่ำกว่าทีนี้ก็สามารถจะส่งไปยังผู้บริโภคได้ทั่วโลกโดยยังคงความสดและรสชาติอาหารไว้ได้ คุณผู้ชมคงคิดว่ารสชาติหน้าตาของอาหารชนิดนั้นมันจะน่ารับประทานและมีประโยชน์อยู่หรือเปล่าผมก็ขอตอบว่าแรกๆก็มีปัญหาและที่พบบ่อยก็คือก่อนที่จะนำมาปรุงอาหารจะต้องละลายน้ำแข็งเสียก่อนซึ่งในตอนนี้น้ำที่แทรกอยู่ในอาหารจะละลายน้ำแข็งนี้จะเป็นผลึกซึ่งมีความคมจะทำลายเนื้อเยื่อของอาหารทำให้รสชาติความเหนียวนุ่มและเนื้อสัมผัสของอาหารเปลี่ยนแปลงไป ต่อมาในวงการผลิตอาหารมีการนำสารโพลีฟอสเฟตมาใช้จุ่มเคลือบผิวของอาหารก่อนนำไปแช่แข็งเพื่อทำให้คงรูปร่างช่วยอาหารชุ่มชื้นอยู่ได้นานมีเนื้อสัมผัสที่ดีเพราะสารโพลีฟอสเฟตจะไปช่วยลดการสูญเสียน้ำของเนื้อสัตว์หลังการนำมาละลายน้ำแข็งแถมยังช่วยรักษาสีของอาหารให้คงที่เป็นเวลานานอีกด้วยนะครับ และก็คงถามต่ออีกว่าไอ้เจ้าสารที่ว่านี้มันมีอันตรายหรือไม่ผมขอตอบอย่างเท่ๆว่าเหรียญย่อมมีสองด้านเสมอสารโพลีฟอสเฟตเมื่อเข้าสู่ร่างกายจะถูกย่อยสลายเป็นฟอสเฟตโมเลกุลเล็กๆที่ร่างกายดูดซึมได้เช่นเดียวกับที่ร่างกายย่อยฟอสเฟตที่มีในอาหารตามธรรมชาติจะเป็นอันตรายต่อร่างกายน้อยมากอย.ไทยจึงอนุญาตให้ใช้สารอาหารแช่แข็งได้แต่ต้องใช้ในปริมาณที่อนุญาตเท่านั้นเพราะหากได้รับในปริมาณที่มากเกินไปอาจทำให้ผู้บริโภคเกิดการระคายเคืองได้ ถ้าจะให้ดีและแน่ใจว่าปลอดภัยกับสุขภาพพวกเราก็ต้องทำความสะอาดโดยการล้างด้วยน้ำสะอาดทุกครั้งก่อนนำไปปรุงอาหารใช่ครับ อาหารแช่แข็งสามารถรักษาความสดของอาหารให้สดอยู่ได้เป็นเวลานานก็จริงแต่เวลาที่จะซื้ออาหารแช่แข็งมารับประทานต้องสังเกตที่บรรจุภัณฑ์ให้ดีดูวันหมดอายุที่พิมพ์ติดเอาไว้ด้วยนะครับว่าใกล้หรือหมดอายุหรือยังและถ้าเราเลือกได้ก็รับประทานอาหารที่มีวัตถุดิบที่สดใหม่จริงๆเลยนะครับยังไงยังไงก็อร่อยกว่าแน่นอนครับ confirm ด้วยความปรารถนาดีจากศูนย์วิจัยและประเมินความเสี่ยงด้านอาหารปลอดภัยสถา